นู่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
จริงๆ
P.Pattaya อีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ
ปีพัทยา
วันนี้ก็คุณผู้ชมฮะ
แม่ดูแมว
ส่งมา
แวะจระเข้มากครับคุณผู้ชมครับ
เขาสวยมาก
อันนี้เห็ดนะฮะเห็ดฮะเห็ดฮะเพาะเองฮะคุณผู้ชมครับ สวยมากๆนะครับ เห็ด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 ใสเห็ดจังไดเห็ดจังซี่นะครับ ก็อันนี้ก็คือพริกแกงฮะนี่พริกแกงอะไรครับ คุณเตือนครับ
พริกแกงพริกแกงเผ็ดค่ะ
พริกแกงเผ็ดครับคุณครับตำเองขายเองนะครับ
พริกแกงเผ็ดผัดเผ็ดไปไปไทยไปไทยทุกเตือนเนอะไปไทยเตือนเนอะ
เงินเงินเนี่ยคือจะฝังก็ฝังอาหารไว้นะครับไปฝากธนาคารนะฮะ นะครับคุณผู้ชมครับ
ไว้มาไทยแม่กรูนะขอร้อง
ถัดมาก็อันนี้นะฮะไก่บ้านครับอ่าฮะ
เออ ไก่บ้านคั่วไก่บ้าน
โอ้ยหนูฉี่เหรอคะหนูฉี่เหรอ
แล้วก็จะยำ จะยำ
ยำขนมจ
คะ
ขนมจีนีนะฮะคุณผู้ชมครับ
น
เออหนูฉี่หนูฉี่
นะฮะตอนนี้ครัวก็ยังเป็นเพิงหมาแหงนอยู่นะฮะอนาคตเที่ยหน้าก็จะเป็นทรงขออนุญาตอย.เรียบร้อยนะฮะ
อืม
เมื่อกี้ก็ลวกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับว้าว
น่ารักมากเลยแมวอ่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะนะฮะนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนแวะมาเยี่ยมเพื่อนที่จระเข้มากฮะ บ้านจระเข้มากฮะแต่จระเข้ไม่มีครับคุณผู้ชมครับนะครับ
อ่าไอ้นั่นได้หลง
นี่นะฮะ เพื่อนเขาบอกว่าตอนนี้ก็หลังคาก็ยังขาดขาดนะฮะก็ดูไว้ก่อนนะครับ ก็ขออันนั้นดูนะฮะหลังคามองเห็นท้องฟ้านะฮะคุณผู้ชมครับ
คองอะไรไหมพี่มาถึงเพื่อนแล้ว
ฮะ หัวเราะเขาบอกไม่เขาบอกไม่ให้ถ่ายแม่ครัวเพราะยังอยู่ที่
ช่างเปิดเปิด ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายเพราะไม่ควรยังไม่ได้อาบน้ำ
ยังไม่ได้เมคอัพใบหน้านะฮะฟังเสียงเอาแล้วกันเสียงหัวเราะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออไม่
ยอมันไม่มี
พอดีเราจะกลับพัทยานะฮะเป็นทางผ่านนะฮะแวะมาอุดหนุนใช่อ่าตอนนี้คุณเตือนมีน้ำพริกอะไรบ้างที่จะโฆษณาขาย
เลยแวะทานข้าวก่อน อ๋อมีปลาร้าบอง
ปลาร้าบองครับคุณผู้ชมครับ
มีตาแดงทรงเครื่องแล้วปลาร้าหยองทรงเครื่อง
พริกตาแดงทรงเครื่อง แล้วปลาร้าจ่อม
หมูส้มมี
ปลาหยองทรงเครื่องปลาจอมเราไม่ทำ
ปลาหยองทรงเครื่องมีสามอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคนะครับ
เอ้ยหมูส้มไม่มีแล้วหมูส้มหมด
เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะครับ
เออ
นะฮะก็ก็จะไปขายที่ที่ถนนเสาะกราวใช่ไหม
ก็มี ปลาร้าหยอง
ใช่ค่ะถนนคนเดินใน
แดงแล้วก็ปลาร้า
ถนนคนเดินที่บุรีรัมย์นะครับนี่แต่อยู่ที่จระเข้มากประโคนชัยนะครับคุณผู้ชมครับ
เมือง
ฮะดูครัวเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะให้มาดูอีกทีนะฮะตอนนี้กำลังมีออเดอร์จากพัทยา
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
นะครับเร็วๆนี้ครับมังซูนนะครับ อ่าฮะตอนนี้ก็เขาเตรียมของขึ้นรถแล้วใช่ไหมไหนน้ำพริกอยู่ไหนมาดูหน่อย
นี่นี่
อ่านะฮะน้ำพริกนะเมื่อกี้มีน้ำพริกอยู่สามอย่างนะครับก็มาดูนะครับ จระเข้มากฮะแต่สั่ง P.Pattaya ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะขายน้ำพริกนะฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมครับมีเพิงไว้ให้รับเพื่อนฝูงนะฮะ นี่คือน้ำพริกนี่นะครับน้ำพริกจะไปขายนะครับ มีทุกอย่างครับคุณผู้ชมครับบรรจุภัณฑ์แน่นอนนะครับนี่ของฝากได้นะครับ นาน อันนี้คือปลาร้าบองครับคุณผู้ชมครับปลาร้าบองนะฮะพอดูอยู่ในอยู่ในร่มก็เลยแสงอาจจะไม่พอแต่แสงเข้ามานิดหนึ่งนี่คือ ปลาร้าบองครับคุณผู้ชมครับปลาร้าบองนะครับ ก็ อันนี้ ปลาร้าหยองทรงเครื่องปลาร้าหยองทรงเครื่อง ปิดท้ายด้วย น้ำพริกตาแดงหมูย่างนี่นะฮะ สนใจสั่งได้นะครับ ผลิตภัณฑ์แม่ไม่มีกลิ่นออกเลยครับ นะฮะ
รออยู่
เดี๋ยวผมจะไปขายในเฟซนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ นี่
พริกตาแดงหมูย่าง